นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้นปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสและขอถวายความเคารพ แด่คณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ขอความวัฒนาผาสุข ความเจริญในศีลในธรรม จงบังเกิดกับญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่าน เอามือลงญาติโยม สืบเนื่องจากวันนี้เป็น วันพระ แรมสิบห้าค่ำ เดือนแปด และทุกวันพระเนี่ยเราก็จะมีการ ประกอบกิจทางพระศาสนา ญาติโยมท่านสาธุชนก็จะวางภาระ วางภาระ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนวัดคนวาเนี่ย จะวางภาระทางบ้าน ตื่นแต่เช้า เตรียม ข้าวปลาอาหารหวานข้าวต่างๆที่จะมุ่งหน้า ไปยังวัดวาอาราม ที่ตนเองอยู่ใกล้หรือที่สะดวก หรือที่ที่ไปแล้วเนี่ย ทำให้ตนเองเนี่ยได้รับประโยชน์ในพระศาสนา ก็คือมีการได้ เห็น พระภิกษุสมณเณรได้เห็นสถานที่อยู่ของ พระเจ้าพระสงฆ์ หรือว่านักบวชในพระศาสนา วัดวาอารามสะอาดสะอ้าน เห็นข้อวัดต่างๆตลอดจน ไปแล้วเนี่ยมีการได้ยินได้ฟังธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในการที่จะสืบทอดในการจรรโลงพระศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยเรื่องของการฟังธรรมนั้นเนี่ย เราถือกันว่า เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญอย่างไร สำคัญก็เพราะว่า บุคคลผู้ขาดการฟังปราศจากการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วเนี่ย ฉะไหนแล้ว เขาเหล่านั้นเนี่ย จะรู้เหตุรู้ผล เข้าถึงสัจจะเข้าถึงความจริง ย่อมเป็นไปไม่ได้เลย แต่นี่เพราะ สัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะมนุษย์กับเทวดาเนี่ย อาศัยการได้ยินได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่มี การประกาศ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธองค์ได้ทรงประกาศไว้ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายได้ รับสืบทอดต่อๆกันมาก็เพราะอาศัยการประกาศธรรม ในการแสดงธรรมนี่เป็นสำคัญ โดยเหตุนี้เองนะ อานิสงส์ของการฟังธรรมเนี่ย จึงมีมาก มีมากขนาดไหนมีมากขนาดว่า นะ บุคคลผู้ฟังธรรมแล้วเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจแล้วเนี่ย ย่อมยังสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้น ย่อมมีจิตใจที่มุ่งตรง ย่อมเป็นผู้ที่เข้าใจซึ่งเหตุผลในพระศาสนา เหตุผลที่เป็นสัจจะเป็นความจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อาตมาก็เลยจะพูดในเรื่องของสัจจะ แต่การพูดคนเดียวเนี่ยเนี่ย คงจะไม่สนุกนะโยมนะ จำเป็นเหลือเกินว่าจะต้องมีคนช่วยพูดด้วย นะ นั่นก็คือ ลักษณะของการสนทนาธรรมกันระยะเวลาสั้นๆโยม นะ ระยะเวลาสั้นๆวันนี้จะสนทนาธรรมกับ เรามองหาก่อนโยม ชี้คนไหนก็คนนั้นเนี่ย นะ นะหลวงพี่ศักดิ์ยิ้มแล้วนี่งานนี้เนี่ย แสดงว่าเตรียมตัวมาดีเนี่ย นะ นะหลวงพี่กุ้งนี่นี่อยู่มหากุ้งนี่ท้ายสุดนี่ นะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ใครที่อยู่ใกล้นี่สนทนากับคนนั้นก่อนแล้วกันเนาะ นะ สนทนากับนะ พระ พลอยหรือว่าธีรารังกาโรชื่อฉายาทาง ทางพระเรียกว่าธีรารังกาโรนะ หรือว่าธวัชชัย เอาละพวกเราเรียกกันชื่อเล่นว่าพี่พลอย วันนี้อยากจะให้พี่พลอยนี่พูดถึงเรื่องของ สัจจะ นะหรือว่าความจริง ในพระศาสนาให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังหน่อย อานิมนต์ครับนะ
ครับผมก็ต้องขอโอกาสหลวงพ่อนะครับ
ครับ
นะที่ให้โอกาสในเช้าวันนี้ นะ จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ที่ดีนะแต่ว่ามันไม่ดีอย่างหนึ่งคือ เพิ่งรู้เมื่อกี้นะ <laughs> เพิ่งรู้เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าจะพูดเรื่องของสัจจะ แต่ก็ยังพอเป็นไปได้พอเอามากล่าวให้กับญาติโยมได้ฟังว่าในเรื่องของสัจจะเนี่ย นะ สัจจะเนี่ยถ้าเกิดเราจะได้ยินตาม นะ หนังสือบ้างหรือว่าตามละคร นะหรือตามสถานีวิทยุต่างๆนะ ส่วนมากแล้วเราจะไม่ได้ยินคำว่าสัจจะเพียงอย่างเดียว นะเราก็จะได้ยินคำว่า สัจจะแล้วก็ต่อด้วยวาจาใช่ไหม สัจจะแล้วก็วาจานะ ซึ่งถ้าพูดในเรื่องของการสร้างบารมี สัจจะก็เป็นในส่วนของการสร้างบารมีด้วยเรียกว่าสัจจะบารมี นะเรียกว่าสัจจะบารมี ซึ่งสัจจะเนี่ยท่านก็บอกว่านะ บ่งบอกถึงความจริง นะบ่งบอกถึงความจริง ถ้าหมายถึงคำพูดก็คือเป็นคำจริง นะ พูดแต่คำจริงนะแล้วสิ่งไหนที่ ที่ที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีก็ย่อมล้วนบอกว่าเป็นสัจจะได้หมดเลยนะเพราะมันเป็นอยู่จริงแล้วก็เป็นคำจริงที่พูดจริงนะครับ
สัจจะคือความจริง
ครับ
คือความจริงสัจจะคือความจริงนะโยมนะ ถามจริงๆโยมโยมชอบสัจจะไหมโยม ฮะโยม โยมชอบสัจจะไหม นะ แล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเรามีสัจจะไหม ฮะไหนใครคิดว่าตนเองเกิดมาตนเองมีสัจตลอดเลย ยกมือที่โยมมีสัจจะตลอดเลย บ่มีเจ้าคนบ่โยมเลยมีอยู่บ่ <laughs> นะมีสักครั้งไหมที่เราเป็นคนที่ปิ้นป้อนเป็นคนโกหกหลอกลวงมีไหมโยม มีบ่อยไหมโยม บ่อยทำไมมันเป็นอย่างนั้นแสดงว่าเราไม่ชอบสัจจะ นะไอการที่เราไม่ชอบสัจจะนั้นน่ะผลของมันนะก็จะทำให้เราเนี่ย ได้รับความไม่ตรงเหมือนกัน นะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่ถูกเหมือนกันเอานะสัจจะเนี่ยนะคือความ ความจริงใช่ไหมครับ ความจริงเราเคยได้ยินว่านะ เขาบอกว่าอะไรสัจจังเวเนี่ย นะ สัจจังเวอมตาวาจานะ วาสัจจะนะเป็นวาจาที่ไม่ตายนะ หรือที่เราพูดกันง่ายๆความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย นะ ทีนี้บอกนิดหนึ่งครับว่าไอ้ความจริงมันมีกี่อย่างครับความจริงมีกี่อย่าง สัจจะที่เป็นความจริงเนี่ยมีกี่อย่าง ฮะ มีกี่อย่างโยม พูดจริงทำจริง ฮะ สัจจะมีอย่างเดียวอ้าวคุณพ่อพ่อพรหมบอกว่ามีสามอย่าง นะ แล้ว พ่อ นี่บอกว่ามีอย่างเดียวเอานะดูเดี๋ยวจะมี ของโยมมีมีไม่เหมือนกันนะสัจจะของโยมมีไม่เหมือนกันนะ คนหนึ่งมีอย่างเดียวเนี่ยคนหนึ่งมีสามอย่าง พ่อหมานเนี่ยมีจักอย่าง เอา มีอย่างเดียวคือกันเออโยมผู้ชายบอกว่าอย่างเดียวกับสามอย่างโยมผู้หญิงและโยมทีนี้เนี่ยโยมจะมีกี่อย่างโยม เอาสัจจะมีกี่อย่างโยม เอาแม่เตาะ มีอย่างเดียวเอา นะเอาถาม ถามผู้เพิ่นบ่บ่ใครมากันนะเนาะ ใส่ละผู้บ่ใครมาคือมันลบแท้ เนี่ย พูดน่ะผู้บ่ใครมาน่ะพอลิ้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะนั่งเสืออยู่พุ่นน่ะเป็นจังได๋พอลิ้นว่าเบิ่งกันน่ะสัจจะมีจักอย่าง อย่างเดียว เอาละ แม่กา โอ้ยถามผู้ขายอีกแล้วบทว่านี่ มีจักอย่างความจริงมีจักอย่าง ฮะ ใส่ผู้ใดว่าสัจจะมีอย่างเดียวยกมือกันนะโยม ยกมือเอา เอามือลงใส่ผู้ใดว่ามีสามอย่างยกมือกันนะโยม เอา เอามือลงเอา เอาละ มาเบิ่งบัดนี้สัจจะของพระกันนะบัดนี้ สัจจะของพระมีจักอย่างเอาของเน้นกันเน้น เอา เน้นสัจจะมีกี่อย่างลูก เนี่ยมองหน้ากันอีกแล้วเนี่ยเอาเน้นเสก สัจจะมีกี่อย่าง ฮะ ฮะมีกี่อย่าง สัจจะมีกี่อย่าง ตอบดิ ฮะนี่เรายิ้มลงพอเลย เนี่ยสัจจะมีกี่อย่างลูก อ่าเอาแล้วลองมาฟังดูว่าสัจจะมีกี่อย่างนิมนต์ นะครับ
ครับผม สัจจะนะสัจจะเนี่ย ก็คือความจริงใช่ไหมในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยท่านแยกเป็นหมวดหมู่ไว้อยู่ สองอย่างครับ แยกหมวดหมู่ไว้เป็นสองอย่างคือหนึ่งในเรื่องของปรมัตถสัจจะแล้วก็สมมุติสัจจะ สองอย่างแยกออกเป็นสองหมวดหมู่ใหญ่ๆเลย นะที่เกี่ยวกับเรื่องของปรมัตถ์ความจริงก็คือความจริงโดยปรมัตถ์ความจริงที่เป็นของแท้นะแล้วก็ความจริงที่เป็นสมมุติก็คือสมมุติสัจจะครับผม
อ๋อ นั่น ฮะ ที่โยมตอบว่าสัจจะคืออย่างเดียวนั่นก็หมายถึงความจริง เป็นความจริงนะก็อย่างเดียวก็ถูกโยมนะแต่คือความจริงแค่นั้น ที่ตอบว่าสามอย่างก็ถูกเนี่ยโยมพ่อบอกว่าสัจจะความจริงทางกายทางวาจาทางใจก็ถูก แต่สัจจะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสไว้นั้น ท่านตรัสไว้ถึงสัจจะสองอย่าง หนึ่งสัจจะที่จริงโดยสมมุติสัจจะ จริงโดยสมมุติ นะ อย่างนี้เนี่ย พวกเราสมมุติกันว่าเป็นอะไรเนี่ย ฮะ นี่บาทเนี่ยเป็นบาทสมมุติว่าเป็นบาท อย่างนี้คือจริงโดยสมมุตินะ ขันสมมติว่าบอกเขามาวันนี้ใช่ไหม ไปเอาพัดลมมาให้แน่เนี่ย ซี่ใส่อันนี้ เขาสิเอาไปถือบ่ ฮะ เอาไปถือบ่ไปเอาพัดลมมาให้แน่ใส่น่ะนี่ละอันนี้ละเขาจะเอาไปถือบ่ เขาจะเอาไปถือบ่ ฮะ <laughs> เนี่ยบอกเขาว่าไปเอาพัดลมมาให้แน่ใส่พัดลมน่ะนี่เนี่ยอันนี้แหละเขาจะเอาไปถือบ่ เขาเอาไปถืออยู่แต่ว่ามันเป็นพัดลมบ่มันพัดได้บ่ บ่มันพัดบ่ได้ นั่นแสดงว่าไอ้สิ่งที่เขาสมมุติกันนั่นมันใส่มันใส่พัดบ่ได้นะสมมุติในที่นี้ก็คือ นะ จริงโดยสมมุติ ก็อย่างหนึ่งอันนี้เราสมมุติว่าเป็นอะไร สมมุติว่าเป็นอะไรเนี่ย สมมุติเป็นบาทคำว่าสมมุติในที่นี้ก็คือเป็นชื่อ นะเป็นชื่อเป็นบัญญัติ เป็นสัตว์เป็นคนเป็นสิ่งของนี่จริงโดยสมมุติ เพราะฉะนั้นนี่ โยมลองคิดเบิ่งกันนะในโลกนี้นี่ มีอีหยังในบ่มีสื่อโยม มีอีหยังในที่บ่มีสื่อมีบ่โยม ในโลกนี้คิดหาเบิ่งกันนะ ฮะ บ่มีจักอันเด้ บ่มีจักอันเลยที่บ่มีสื่อโดยเหตุนี้เนี่ยท่านบอกว่าบัญญัตินั่นแหละครอบงำโลก สมมุตินั่นแหละครอบงำสิ่งทั้งปวงเห็นบ่ คำว่าครอบงำสิ่งทั้งปวงหมายความว่าไม่มีอะไรเลยที่อยู่ในโลกนี้ที่จะไม่มีชื่อไม่มี ไม่มี อันนี้คือ แต่ชื่อในที่นี้นี่ขอโยมเข้าใจว่า ชื่อนี่จะสมมุติไปตาม กลุ่มตามบุคคล อย่างพวกเรานี่ก็เรียกอย่างนี้เรียกบาท ฝรั่งก็จะเรียกอย่างหนึ่งก็ได้ นะเขาจะเรียกอย่างหนึ่งก็ได้อันนี้เราเรียกพัดลม นะฝรั่งก็จะเรียกอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้เราเรียกหนังสือ นี่ฝรั่งเขาเรียกอะไร เรียกอะไร บุกเออบุกก็รู้จักดีแต่ว่าโยมก็ได้ บุกพนะเนี่ย ว่าหลายอย่างอายอาจารย์นาลีวะ เนี่ย นี่เห็นป่ะเพราะฉะนั้นนี่สมมุติเนี่ย จึงสมมุติตาม กลุ่มตามกลุ่มบุคคลตามว่าแต่ละประเทศที่เขาเรียกกันนะครับแล้วสมมุติเหล่านี้เนี่ย ขอให้เราเข้าใจว่าอันนั้นคือสมมุติสัจจะนะจริงโดยสมมุติจริงโดยสมมุตินะ นะ แล้วทีนี้ว่าอย่างที่สองนั่นนะท่านบอกว่าจริงโดย จริงโดย จริงโดยปรมัตถ์คืออย่างไรจริงโดยปรมัตถ์ จริงโดยปรมัตถ์คืออย่างไร ฮะ จริงโดยปรมัตถ์คืออย่างไรแล้วจี จริงโดยปรมัตถ์คืออย่างไร คือความจริงอะนั่นแหละมันจริงจังไหนจริงโดยปรมัตถ์ จริงเห็นตนเห็นโตนี่ดิ ก็บอกเป็นแต่จากหัวแต่บัดนี้ เอาลองขยายนิดนึงนะครับจริงโดยปรมัตถ์เป็นอย่างไรลองฟังดูจริงโดยปรมัตถ์เป็นยังไง
ครับผม ก็จริงโดยปรมัตถ์นั่นก็คือจริงโดยสภาวะนะจริงโดยสภาวะอย่างเช่นมองเห็นได้ง่ายเนาะกิเลสสามสามอย่างนะกิเลสสามอย่างที่เป็น โลภะเป็นโทสะแล้วก็เป็นโมหะ นะสิ่งเหล่านี้จริงโดยสภาวะสภาวะมันเกิดขึ้นมันก็ เป็นความจริงทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องมีต้องมีเอ่อบอกโดยสมมุตินะครับ ไม่ต้องบอกโดยสมมุตินะครับผม
จริงโดยสภาวะในที่นี้ก็คือ
ครับ
บางทีเขาก็เรียกว่าจริงโดยปรมัตถ์คำว่าปรมัตถ์ก็คือมันเป็นอยู่อย่างไงมันเป็นอยู่อย่างนั้น มันไม่วิปริตผันแปรเป็นอย่างอื่น อันนี้เข้าใจบ่เนี่ย มันไม่วิปริตผันแปรเป็นอย่างอื่น พูดง่ายๆอย่างความโลภ ความโลภเกิดขึ้น ความโลภเกิดขึ้นในจิตใจของโยมเป็นยังไง เป็นยังไงโยม อยากได้อยากได้ เกิดขึ้นกับโยมอยากได้เกิดขึ้นกับเนนเป็นยังไงเนน อยากได้คือกัน อยากได้คือกันนะเกิดขึ้นกับพระเป็นยังไง อยากได้คือกัน เกิดขึ้นกับคนไทยนะเกิดขึ้นกับต่างประเทศเกิดขึ้นกับสัตว์ หรือเกิดขึ้นกับ นะ ต่างชาติต่างศาสนาอะไรก็ตามนะ แม้แต่เทวดาและพรหม ขึ้นชื่อว่าความโลภเกิดขึ้นแล้วเนี่ยย่อมยังจิตใจเนี่ยให้มีลักษณะคืออยากได้ ยินดีติดใจในสิ่งนั้นอยากได้ความโลภเกิดขึ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้นะท่านบอกว่ามันเป็นลักษณะที่มีอยู่จริงเป็นจริงหรืออย่างนี้ อ่าอย่างนี้มาดูจริงโดยปรมัตถ์ดูเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยจริงโดยปรมัตถ์เรามาจับปั๊บ เนี่ยมาจับอย่างนี้เจออะไรโยมเนี่ย จับนี่เจออะไรโยม ฮะ เจออะไร เจอบาตรจับเจอบาตรพะนั่น จับเจอบาตรพะนั่น นะจับเจอบาตร ถ้าจับเจอบาตรถ้าจับอย่างนี้ปุ๊บเจอบาตรปุ๊บจริงโดยอะไรโยม จริงโดยอะไร จริงโดยสมมุติถ้าจับเจอบาตรนี่จริงโดยสมมุติ นะสมมุติชื่อมันนะนี่อะไรก็ตามที่เราใส่ชื่อให้มันน่ะนั่นเขาเรียกว่าสมมุติมัน สมมุติมันเรียกชื่อมันแหละนั่นสมมุติเรียกชื่อเมื่อไหร่สมมุติเมื่อนั้น นะแต่ถ้าหากว่า ไม่ต้องเรียกชื่อนะทีนี้นะไม่ต้องเรียกชื่อมาอะไร สมมุติว่า คนตาบอดนะมาจับ จับปุ๊บ เนี่ย พอจับปุ๊บนี่ เขาเจออะไร คิดว่าเขาจะเจออะไรโยม อย่าตอบด้วยผู้ขาบ่จะผู้ขาบ่ได้ตาบอดจะสวัสดี คนตาบอดจะจับปุ๊บก็เจออะไร เขาจะเจอของแข็ง เขาจะเจอของแข็งคือธรรมชาติที่มีอยู่จริงเป็นจริงของสิ่งนี้ก็คือแข็ง นะนอกจากแข็งแล้วเมื่อก่อนตอนจับใหม่ๆนี่ จะรู้สึกเย็น จะรู้สึกเย็นจับแต่ปั๊บรู้สึกเย็นเลยนี่รู้สึกเย็นนี่นะมันขันเบาแล้วมาจับเบิ่งอีกนิดนึงก็ได้นะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆจับใหม่ๆเนี่ยรู้สึกเย็นแต่พอจับปุ๊บเนี่ยแข็งเห็นไหมแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของจริงอย่างนี้เนี่ย ไอ้ความแข็งอย่างเนี้ยไอ้ความเย็นอย่างเนี้ย ถามหน่อยโยม เนี่ย โยม มองดูที่นี่เวลาอาตมาจับนี่โยมรู้ไหมว่าอาตมาเจอแข็ง โยมรู้ไหม รู้ไหมว่าเจอแข็งโยม รู้ไหม โยมรู้ไหมว่าเป็นของแข็งนี่โยม โยมรู้ไหม หู้บ่ ฮะ โยมไม่รู้หรอกว่าเป็นของแข็งอ่ะ เพราะโยมแค่เห็นเนี่ยโยมไม่รู้หรอก ถ้าจะรู้ก็จำเอาเฉยๆว่าโอ้ฝาบาทนี่มันแข็งเนาะแม่นบ่โยมไม่รู้หรอกโยมจะรู้ว่าเป็นของแข็งเมื่อไหร่ เมื่อโยมมาสัมผัส เพราะฉะนั้นเมื่อโยมมาสัมผัสเอานะสัมผัสปุ๊บเจอแข็ง แล้วทีนี้ว่าการที่จะรู้ว่าของแข็งก็ดี ความเย็นก็ดีความร้อนความอ่อนความแข็งก็ดี เราจะรู้ว่ามันเย็นมันร้อนมันอ่อนมันแข็งได้เนี่ยเราจะต้องอาศัยอะไร อาศัยอะไร อาศัยทางไหนโยม ฮะ มีใจกับกายโยมจะต้องอาศัยทางไหนโยม ฮะ อาศัยทางไหน เอาละ มีใจกับกายน่ะเนี่ยนี่น่ะเอาละบัดนี้ เอา ทางไหนโยม ไหนใครว่าทางกายยกมือโยมทางกายยกมือ อ่ะเอามือลงโยมไหนใครว่าทางใจยกมือโยมยกมือ เอามือลงโยม ไหนใครยังไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้ที่ สัมผัสที่มันรู้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นทางกายหรือทางใจไหนใครยังไม่รู้เลยโยมยกมือ ห่วย มันคือเป็นแต่ยกหัวแต่เนี่ย ฮะ พ่อหมานว่าอย่างนี้พ่อหมานว่ามันต้องเป็นทางกาย พ่อหมานว่ามันต้องเป็นทางกายย้อนหยัง ย้อนใจบ่ได้สู้นพะนะ พ่อหมานว่าใจบ่ได้มาสู้นมันมาสั่นพ่อหมานว่านะว่ามันแต่ยกหัวแต่นี่ก็ได้ อ่าเอา เอานะนี่นี่โยมคิดดูเนี่ยนี่นี่กำลังจะพูดถึงความจริงเลย ถ้าเราเข้าใจความจริงแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อ ไอ้จริงมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเกิดขึ้นกับเราก็เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย นะ แต่ชื่อของมันนั่นไม่แน่ ชื่อของมันอาจจะเรียกชื่อต่างกัน นะ เราอาจจะเรียกบาทใช่ไหมอีกคนอื่นมาเห็นบอกอาจจะบอกว่าเอาอันกลมๆนั่นมาให้แน่เขาอาจจะเอิ้นจังซี่ก็ได้ หรือเอาเหล็กอันกลมๆมาให้แน่ก็ได้ เขาอาจจะเอิ้นจังซี่ก็ได้นะชื่อมันเนี่ยเปลี่ยนไปได้บอกง่ายๆแต่สภาวะของมันความจริงที่มันมีอยู่เป็นอยู่ มันจะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไอ้สภาวะที่ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนี่แหละพุทธเจ้าเรียกสภาวะอย่างนี้ว่าปรมัตถสัจจะ แต่สมมุติสัจจะนั้นเปลี่ยนได้ เปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนอย่างนี้ได้สมมุติสัจจะเปลี่ยนชื่อได้ นะ แต่ถ้าหากเข้าถึงขั้นของปรมัตถ์แล้วเนี่ยรู้เหมือนกันโยม คนก็รู้อย่างนี้สัตว์ก็รู้อย่างนี้เหมือนกันอ่ะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวก็รับพรนะเดี๋ยวก็รับพรนะก่อนที่จะรับพรเนี่ยให้รู้จักของจริงตัวนี้ก่อน เนี่ยของจริงตัวนี้เนี่ย ถามหน่อยนะเวลา มานั่นดูเนี่ย โยมรู้ไหมว่าไอ้ที่รู้ว่ามันเย็นมันร้อนมันอ่อนมันแข็งเนี่ย โยมว่ามันรู้ได้ทางไหนโยม ทางไหนโยม ฮะ ทางไหน ไหนจะว่าทางกายยกมือ ทางกายยกมือ เอาเอาเอามือลง ไหนจะว่าทางใจยกมือ ทางใจเอามือลง เอาบัดนี้ไปทางใจแล้วบอกพ่อหมานบัดนี้เปลี่ยนไปแล้วบอก เอาเราได้บัดเนี่ยนะตะกี้ก็ว่าใจมันบ่ได้มาแตะบัดนี้ยังว่าสั่นบัดนี้บัดนี้ เอาเอาเลยนี่นี่ นี่เรียนธรรมะจริงๆเราเรียนเข้าใจอย่างนี้เราจะเข้าใจนะ ถ้าเรียนธรรมะอย่างนี้เราจะเข้าใจยิ่งเวลาเราไปปฏิบัติแล้วเนี่ยโอ้ปฏิบัติไปดูของจริงอ่ะ ไปดูของจริงคือไปดูอะไร ปฏิบัติไม่ใช่ไปรู้ชื่อมันนะ เวลาไปปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไปรู้ชื่อมันนะแต่ไปรู้สภาวะของเขาไปรู้ความจริงของเขาที่เขาเกิดขึ้นมีขึ้นขณะนั้นน่ะ เห็นไหม นี่แน่ เอาละ นี่แน่ถ้าจะรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งได้ ต้องรู้ทาง ทาง ตอบดังๆโยมอาตมาจะได้ให้พรนะโยมนะ ต้องรู้ทาง ผู้ใดในโยม เวลามาถืออันนี้นี่ เวลาถือจังสี่ปุ๊บนี่ ใจผู้ขาเย็นได้ว่าจักเถื่อบ่โยม เฮ้ยโยม มาแต่จังสี่ใจผู้ขาเย็นได้ว่าจักเถื่อบ่ ว่าจังไหน กายเย็น กายเย็นเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เป็นปรมัตถ์ ทางกายรู้อะไรรู้ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็ง นะทางกายนี่รู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง นะเข่งตึงเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเลย นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะทางกายนี่รู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง นะ ทางกายนะอันนี้นะขอให้เราเข้าใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนธรรมะเนี่ย เรียน ความจริงที่เขาเกิดขึ้นหรือว่าปรมัตถ์ที่เขามีอยู่เป็นอยู่ ตามที่ที่อยู่กับตัวเองเนี่ยเรียนแล้วจะทำให้เราเข้าใจ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะไปปฏิบัตินิยม ท่านบอกว่าให้ไปรู้ของจริงให้ไปรู้สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ แล้วสิ่งที่เขามีอยู่เป็นอยู่เกิดขึ้นนั้นน่ะ มันไม่มีความเป็นสัตว์ไม่มีคนไม่มีหญิงไม่มีชาย ลองไปฝึกดูเขาเขาเกิดขึ้นเมื่อไรก็รู้เขาเขาเกิดขึ้นเมื่อไรก็รู้เขาเกิดขึ้นเมื่อไรก็รู้เขา รู้อย่างนี้บ่อยๆรู้อย่างนี้บ่อยๆมันจะมีความชำนาญในการรู้ แล้วแปลกนะโยมนะ มีความชำนาญในการรู้ก็คือขณะที่ ขณะที่ธรรมชาติเหล่านั้นเกิดขึ้นความจริงเหล่านั้นก็เกิดขึ้นขณะที่รู้เขาบ่อยๆรู้เขาบ่อยๆรู้ครั้งหนึ่งกิเลส โดยเฉพาะอนุสัยกิเลสถูกขัดออกรู้ครั้งหนึ่งถูกขัดออกรู้ครั้งหนึ่งถูกขัดออก รู้บ่อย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 เข้าบ่อยเข้ามันก็ขัดบ่อยขัดบ่อยขัดบ่อย แล้วถามว่าเมื่อมันขัดอย่างนั้นนะเป็นยังไง โอกาสที่กิเลสจะหมดมีไหม มีไหมโยม มีเอาละนะเดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นตรงที่ว่า หนึ่ง นะศึกษาธรรมะศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มต้นจากศึกษาเรียนรู้ความจริงสองอย่าง หนึ่งความจริงที่เป็นสมมุติ สองนะความจริงที่เป็นปรมัตถ์เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นจริง ปฏิเสธความเป็นคนเป็นสัตว์ เป็นหญิงเป็นชายเป็นเราเป็นเขาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะได้พูดกันในวันต่อๆไปแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพระเณรจะหิวข้าวโยมนะเออพระเณรจะหิวข้าววันนี้เณรน้อยตาลายแล้วเนี่ย เอานะจำไว้นะความจริงคืออะไรคือสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นจริงนะ มีอยู่สองอย่างหนึ่งจริงโดยชื่อจริงโดยสมมุติบัญญัติเขาจึงเรียกว่าสมมุติบัญญัตินะ อย่างที่สอง นะทำไมไม่เรียกว่าปรมัตถบัญญัติทำไมไม่บอกอย่างนี้โยม อย่างที่แรกเรียกว่าสมมุติบัญญัติบัญญัติก็คือชื่อ นะบัญญัติใส่ชื่อมันให้มันอันนี้มีชื่อมีชื่อมีชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีชื่อ นะ แต่อย่างที่สองนั้นปรมัตถ์ นะเป็นปรมัตถ์ก็คือไม่วิปริตผันแปรเป็นอย่างอื่นมันเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นสภาวะเหล่านั้นสภาวะธรรมเหล่านั้นเขาเป็นอยู่อย่างไรเป็นอยู่อย่างนั้นเกิดขึ้นกับคนนี้เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นกับคนนี้ก็เหมือนกันเกิดขึ้นกับคนนี้ก็เหมือนกันเอาล่ะเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะค่อยๆพูดค่อยๆเรียนรู้กันไปเอา ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับท่าน พระธวัชชัยธีรารังการโรนะครับที่ได้มาร่วม นะ ให้เราได้รู้จักความจริงสองอย่าง นะความจริงโดยสมมุติบัญญัติอย่างหนึ่งความจริงโดยปรมัตถ์อย่างหนึ่งนะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมนะขอการได้ยินได้ฟังในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยม ได้เข้าถึงสัจจะ เข้าถึงสัจจะทั้งสองอย่าง นั่นก็คือต้องเข้าถึงสัจจะโดยความเป็นสมมุติ นะอย่างหนึ่งและที่สำคัญที่สุดเข้าถึงสัจจะโดยความเป็นปรมัตถ์ เพื่อที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ข้ามพ้นจากทุกข์ทั้งปวงด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ